ไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยมาเยี่ยมเยียนพี่น้องแล้วครับ วันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าชอบใจก็ปรบมือได้นะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้า วันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะมารายงานพ่อแม่พี่น้องนะครับ ว่าตอนนี้พรรคก้าวไกลของเราเข้าฝักมากเลยครับพี่น้องในการทำงานของเราเนี่ย ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆในระดับประเทศครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สมุทรปราการ ผู้ช่วยหาเสียงธนาธรอยู่ที่กรุงเทพ ผู้ช่วยหาเสียงปิยบุตรอยู่ที่หนองคาย มีอีกหลายคนครับคุณไอติมอยู่ที่ภาคใต้ เราเป็นดาวกระจายอยู่ทั่วประเทศตอนนี้ทำงานกันอย่างเข้าฝักให้ไต่ระดับ รับรองว่าเลือกพรรคก้าวไกลคราวนี้ไม่ผิดหวัง และในการที่จะเชียร์พรรคก้าวไกลเป็นกระบอกเสียงให้พรรคก้าวไกลตอนนี้ รับรองว่าเชียร์ขึ้นแน่นอน และเชียร์มันด้วยแน่นอน ในระดับจังหวัดครับ วันนี้ผมมาตั้งแต่เช้าตั้งแต่คลองด่านจนกระทั่งมาถึงตอนนี้ ก็ต้องเรียนพี่น้องครับว่าผมมีความมั่นใจขึ้นเรื่อยๆ มั่นใจขึ้นเรื่อยๆ คราวที่แล้วตอนที่เป็นอดีตอนาคตใหม่พ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรปราการให้ความไว้วางใจเรา 182,000 คะแนน คิดเป็น1 ใน 4 เรามาเป็นอันดับที่ 2 หมายความว่าพ่อแม่พี่น้องที่เดินอยู่ในตลาดครุในไนซ์มาร์เก็ตตอนนี้ 1 ใน 4 เคยให้ความไว้วางใจพวกผมอดีตอนาคตใหม่ อันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ แต่คราวนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่เอาแล้วที่ 2 อยากจะขอมาเป็นอันดับหนึ่งของพี่น้องสมุทรปราการได้ไม่ได้ครับพี่น้องครับ ผมก็เชื่อว่าได้ด้วยความขยันด้วยความตั้งใจของผู้สมัครสมุทรปราการครบตั้งแต่ 8 เขต ทุกคนทำงานมาไม่ต่ำกว่า 2 ปี แตกต่างจากตอนอนาคตใหม่สิ้นเชิง ตอนอดีตอนาคตใหม่มีเวลาทำงานแค่ 2 เดือนครับพี่น้อง แต่ตอนนี้พอมาเป็นพรรคก้าวไกล มีเวลาทำงานจาก 2 เดือนเป็น 2 ปี เรามีเสาเข็มหลักปักอยู่ตรงกลางสมุทรปราการ นั่นก็คือสส อดีตสส อดีตสสวุฒินันท์บุญชูครับพี่น้อง เขาทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องในสมุทรปราการเหมือนกับเขาเป็นสสให้คนทั้งจังหวัด ตอนมีเวลาปัญหาโควิด พี่น้องวุฒินันท์ไม่เคยทิ้งท่าน ตอนที่มีปัญหาโรงงานระเบิดที่มิงตี้ไม่เคยทิ้งท่านพรรคก้าวไกลเรามีพี่น้องแรงงานอย่างคุณวันวิภาไม้สน คุณวันวิภาไม้สนที่มาคุยกับท่านคือแรงงานตัวเสียงจริง ที่เคยทำงานในสมุทรปราการมาก่อนเป็นเวลาเกือบ10 ปี คราวนี้เวลาตอนนี้ระฆังเคาะเราพร้อมที่จะเข้าสู่ศึกเลือกตั้งทุกพรรคมีนโยบายแรงงานหมดครับทุกพรรคมีนโยบายสิ่งแวดล้อมหมดครับจะดูว่าจริงไม่จริงพ่อแม่พี่น้องต้องไปดูในบัญชีรายชื่อของพรรคนั้น มันมีพรรคไหนอีกครับในประเทศไทยที่บอกว่าพี่น้องแรงงาน ตอนเป็นอดีตอนาคตใหม่มาเป็นอันดับ3ตอนนั้นผมยังเป็นอันดับ4จริงๆจะให้เป็นหัวหน้านี่ต้องให้คุณมดวริภาไว้สนขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแทนผมด้วยซ้ำไป ถ้าเรียงลำดับแบบนั้นคราวนี้เราได้คุณเสียจำปาทองเป็นแรงงานในอุตสาหกรรมสิ่งทอมาเป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องที่นี่ เราได้มืออาชีพเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมาเป็นอันดับต้นๆแก้ไขปัญหากฎหมายพรบสิ่งแวดล้อมพรบที่เกี่ยวข้องกับ PM 2.5 พรบที่เกี่ยวข้องกับสิ่งสารเคมีนะครับที่เวลามันระเบิดแล้วเราไม่รู้ตัวกฎหมายนั้นชื่อว่า PRTR โรงงานไหนมีสารเคมีที่ไหนต้องแจ้งเคลื่อนย้ายเมื่อไหร่ต้องแจ้งเอาไปทิ้งเมื่อไหร่ต้องแจ้งอันนี้คือวิธีในการที่จะดูแล ปากท้องดูแลให้พี่น้องสมุทรปราการการเมืองดีปากท้องดีและมีอนาคตไปด้วยกัน ในระดับพื้นที่อย่างเขตนี้เราได้คุณเดียวีรพัฒน์นะครับเป็นอดีตนักข่าวของ Voice เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่น้องพระประแดงพี่น้องสมุทรปราการบอกเลือกสสเข้าไปเขาต้องไปพูดแทนฉันสิเขาต้องไปพูดแทนปัญหาของพี่น้องชาวสมุทรปราการเข้าสภาไปไม่เคยลุกขึ้นพูดสักครั้งถ้าได้คุณเดียวีรพัฒน์เข้าไปสำหรับเขตนี้พี่น้องไม่ต้องกังวลครับพูดไม่หยุดแน่นอน
สวัสดีคุณแก้วสายธรรม คุณแมวผีครับสวัสดีครับคุณทิพย์
พูดในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าพูดทำในสิ่งที่นักการเมืองคนอื่นไม่กล้าทำรังสีมันน้อยรังสีมันโรมคนที่สองของพรรคก้าวไกลจะเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวประแดงแน่นอนครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือให้คุณเดียวีรพัฒน์หน่อย คราวนี้ผมปราศัยมาถึงขนาดนี้ว่าพรรคก้าวไกลเข้าฝักเหลือเกินทำงานเนี่ยไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆเชียร์นี่ขึ้นแน่นอนเป้าเก่าที่เคยให้คำสัญญากับพี่น้องสื่อมวลชนไว้อาจจะต้องขอขยับขึ้นเรื่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆในขณะเดียวกันผมก็มีความกังวลใจครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะบริสุทธิ์ยุติธรรมและตอบเจตจำนงของพ่อแม่พี่น้องชาวพระประแดงหรือไม่อันที่หนึ่งเลยคือความยุ่งยากในการเลือกตั้งครับเลือกตั้งคราวนี้ 14 พฤษภาคมนะครับเราเลือกตั้งกัน2บัตร2ใบนะครับใบหนึ่งเลือกเขตอีกใบหนึ่งเลือกพรรคนะครับถ้าท่านอยู่ในเขตพระประแดงชอบสสของพรรคก้าวไกลจำชื่อเดียวีรพัฒน์ไปท่านเข้าคูหาไปท่านยังกาไม่ได้เลยครับ เพราะคราวนี้เป็นปัญหาบัตรโหลนะครับสสเขตทั่วประเทศมีแค่หมายเลขไม่มีชื่อคนที่ท่านรักเพราะฉะนั้นถ้าท่านรักคุณเดียรักว่าที่ผู้สมัครตั้งแต่คุณพึ่งลงมาจนถึงคุณอบจนกระทั่งคุณไตรและหลายๆคนที่เป็นของพรรคก้าวไกลท่านต้องเข้าไปดูที่ Facebook ของพรรคก้าวไกลสมุทรปราการก่อนนะครับรู้จักชื่อเขาแล้วไม่พอจำเบอร์ก็ให้ได้ ถ้าเขต1ได้เบอร์3เบอร์2ไอเขต2ได้เบอร์2ท่านอาจจะจำได้มาถึงแค่นั้นท่านต้องเช็คให้ดีนะครับท่านต้องเช็คให้ดีว่าต่างเขตต่างเบอร์ท่านชอบใครท่านจะเบอร์ให้เขาได้คุณวีรพัฒน์จะง่ายๆอย่างนี้เลยครับ8ปีที่8เปื้อนเลือกเบอร์8ไปจัดการปัญหานะครับ พอจำเบอร์ได้ปุ๊บท่านต้องเลือกอีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ของพรรคครับเบอร์ของพรรคท่านไม่ต้องจำเบอร์ให้เสียสมองครับกาพรรคก้าวไกลอย่างเดียวในเข้าไปในคูหาพรรคก้าวไกลจะอยู่ขวาบนชื่อพรรคก้าวไกลโลโก้เป็นสามเหลี่ยมกลับหัวโลโก้ที่เป็นสามเหลี่ยมกลับหัวอย่างนี้ก็เพราะเราคิดว่าอำนาจสูงสุดต้องเป็นของประชาชนถ้าสามเหลี่ยมมันขึ้นมาเป็นอย่างนี้หมายความว่าคน 1% คุมประเทศไทยคนอีก 99% โดนกดขี่เราเลยทำให้โลโก้พรรคมาเป็นอย่างนี้ เพื่อที่จะให้อำนาจสูงสุดเป็นของพี่น้องประชาชนตอนนี้ผมเชื่อว่าท่านจำได้แล้วครับว่าถ้าเป็นเขตพระประแดงเรียกเบอร์8ถ้าเบอร์พรรคท่านเลือกพรรคก้าวไกลโลโก้สามเหลี่ยมกลับหัวอันนี้ก็จะลดความซับซ้อนให้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ในขณะเดียวกันต้องขอเพิ่มโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเขตสมุทรปราการ 1.3 ล้านคน 800,000 เป็นพี่น้องแรงงานและเราเข้าใจว่าท่านอาจจะไม่ได้อยู่ที่สมุทรปราการและอาจจะกลับบ้านไปเลือกนะครับอันนี้การเลือกตั้งสส ข้ามเขตก็ดี ล่วงหน้าก็ดีหรือข้ามราชอาณาจักรก็ดีท่านต้องลงทะเบียนก่อนนะครับท่านไปที่แอปพลิเคชันชื่อว่า Smart Vote นะครับ SMART เว้นวรรค VOTE Smart Vote ครับท่านต้องลงทะเบียนก่อนให้ได้ภายในวันที่ 9 เมษายนถ้าท่านลงทะเบียนก่อน 9 เมษายนท่านสามารถที่จะเลือกตั้งได้วันที่ 7 พฤษภาคม ยุ่งยากไหมครับแทนที่ผมจะมาปราศัยเรื่องนโยบายเรื่องอุดมการณ์ผมต้องมานั่งคอยอธิบายว่าบัตร2ใบ2เบอร์อันนึงเลือกจำเบอร์8อันนึงจำพรรคก้าวไกลเลือกตั้งล่วงหน้าต้องทำยังไงแต่ผมก็เชื่อเหลือเกินครับว่าพี่น้องสมุทรปราการผู้รักประชาธิปไตยตัวจริงเสียงจริงจะไม่ให้กลไกที่สับสนทำให้ท่านไม่ไปการเลือกตั้งเพราะฉะนั้น 14 พฤษภาคมทุกการเลือกตั้งคือโอกาสในการสร้างการเปลี่ยนแปลงขอให้พี่น้องชาวสมุทรปราการไปเลือกตั้งกันให้ถล่มทลายเลือกทั้งทีเลือกอย่างมีวิสัยทัศน์เลือกพรรคก้าวไกลทั้ง8เขต8คนให้พวกเขาทุกคนเข้าสภาเลือกพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับขอบพระคุณสำหรับทุกท่านสำหรับให้กำลังใจ